หลังจากนะคะที่มีข่าวลือค่ะว่าน้องลิซ่า blackpink นะคะจะเดินทางไปประเทศจีนค่ะเพื่อไปร่วมงานกับทางรายการ Youth with You สอง นะคะรวมถึงนะคะมีปาร์ตี้ของทางดาวนี่ด้วยนะคะและแน่นอนค่ะน้องเองก็มาโพสต์คลิปลงในเว่ยป๋อแล้วนะคะว่าเธอก็จะไปปาร์ตี้ของทางดาวนี่นะคะรวมถึงค่ะทางรายการ Youth with You สอง นะคะที่ตอนนี้ค่ะเหล่าบรรดา mentor นะคะทั้งลิซ่าแล้วก็เอลล่าเองนะคะมีการเลือกเด็กเข้าทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อขึ้นโชว์ใน stage ของทางรายการนะคะแน่นอนค่ะว่าตอนนี้หลายคนก็เลยจับจ้องดูนะคะว่าเอ๊ะน้องจะเดินทางไปประเทศจีนวันไหนนะคะหลายคนก็ลุ้นค่ะเพราะว่าเห็น flight บินกันแล้วเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะหรือแจ้งบอกนะคะเพราะว่าก็กลัวเรื่องความปลอดภัยของน้องนะหลังจากที่มันมีข่าวเรื่องการขู่ทำร้ายน้องด้วยใช่ไหมก็เขาคาดเดากันว่าน่าจะเป็นวันนี้นะคะแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างชัดเจนนะคะแต่เท่าที่ไปตามดูนะคะตอนนี้ค่ะความเคลื่อนไหวทางฟากฝั่งเกาหลีใต้แล้วก็จีนเนี่ยมีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีการผ่อนปลนด้วยนะเพราะว่าวันนี้ค่ะเกาหลีใต้เองค่ะมีการส่งแรงงานเข้าไปที่จีนนะคะถึงสองร้อยสิบคนค่ะไปถึงเทียนจินเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นแปลว่าตอนนี้เขาก็คงจะมีการเอ่อเปิดประเทศกันไกลๆแล้วนะคะคงมีเงื่อนไขกันด้วยนะคะและแน่นอนค่ะถ้าน้องลิซ่าจะบินไปนะคะหลายคนก็บอกว่าเธอน่าจะเข้าไปในระบบ Fast Track นะคะ Fast Track นี่เป็นช่องทางพิเศษค่ะเปิดขึ้นมาในกรณีพิเศษซึ่งก็แบบนี้น่าจะอยู่ในเกณฑ์นะคะแล้วก็คิดว่าทางรายการเองก็คงจะปูทางเอาไว้ให้น้องเหมือนกันนะคะก่อนที่จะให้น้องมาประกาศในการเลือกเด็กฝึกเข้าทีมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าไปทาง Fast Track เนี่ยแน่นอนค่ะว่าก็คงจะไม่มีภาพออกมานะคะให้เห็นนะคะก็เพื่อความปลอดภัยของเธอด้วยแล้วก็เพื่อลดการเสี่ยงการติดเชื้อด้วยนะคะแล้วก็ใครหลายคนตอนนี้ก็มีการพูดเหมือนกันนะคะว่าอาจจะได้เห็นอีกทีก็คือน้องอยู่ที่นู่นแล้วหรืออีกทีนึงนะคะก็คือรออย่างชัดเจนก็คือรอวันที่ทางรายการค่ะมาประกาศวันทำ stage นะคะวันถ่ายทำ stage ให้เรียบร้อยอะไรอย่างนั้นนะน่าจะชัดเจนกว่าค่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ทุกคนรอลุ้นอยู่อย่างใจจดใจจ่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นแฟชั่นสนามบินของน้องลิซ่านะคะหรือว่าน้องอาจจะบินเป็นนินจาไปนะคะเราก็ไม่เป็นไรเนาะขอให้น้องเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะยังไงก็กดติดตามเอาไว้แล้วกันค่ะถ้ามีภาพหรือคลิปอะไรที่พอจะนำเสนอหรือบอกข่าวได้แอดจะมาแจ้งแล้วกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า